ถามว่ารัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ไหมในการจะประกาศเสรีภาพผู้แสดงความเห็นได้หมด 3 4 เขาบอกได้หมด
อืม
ตามรัฐธรรมนูญแต่ นั้นนะอย่างที่คุณอาผู้การแต้มพูดว่าต้องมีขอบเขต
ครับ อืม
ให้เกียรติการไปทำแบบนี้แล้วผมถึงถามว่าอย่างที่ผู้การแต้มคุณอาแต้มเนี่ยพูดว่าถ้าเขายังเป็นเจ้าที่ตำรวจอยู่เนี่ยเขาดำเนินเด็ดขาด
อืม
เนี่ยแหละผมอยากจะฝากบอกเจ้าที่ตำรวจตั้งแต่ระดับ เจ้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยยันผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะคุณต้องบังคับใช้กฎหมายให้เด็ดขาด
อืม
ถ้าเขาเข้ามาเขาจะปกป้องสิทธิ์เขาหรือหาหลักฐานในการกระทำความผิดของเจ้าที่รัฐเขามีสิทธิ์ทำได้
อืม
แต่เราก็ต้องเตือนเขาว่าคุณต้องทำด้วยความเหมาะสมและสุภาพ
อืม
อย่าเป็นการรบกวนขัดขวางหรือดูหมิ่นเพราะมันผิดตามกฎหมาย
ครับ อืม
เพราะเวลาคนไปอ้างสิทธิ์ในศาลเนี่ยอ้างได้ทั้งสองฝ่ายแหละ
อืม
แต่ประเด็นคือสืบกันที่เจตนาในคดีอาญา
ครับ
สมมติผมมาพูดกับทางพี่อั๋นว่าพี่อั๋นเป็นเจ้าที่ตำรวจนะ
อ่ะ
ผมพูดว่าพี่อั๋นครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอมาแจ้งความร้องทุกข์ครับ
ครับ
อันนี้เจตนาผมปกป้องสิทธิสุภาพนะ
อืม อืม
แต่ถ้าผมมาปุ๊บผมอคติ
อืม
ผมรู้สึกว่าตำรวจนะไม่เป็นมิตร
อืม
พี่อั๋นครับผมมาแจ้งความพี่
อืม
พี่รับจ้างผมหน่อยพี่รู้สึกยังไง
อ่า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 
พี่ก็เป็นเจ้าที่ต้องทำตามหน้าที่แต่การกระทำที่มันสื่อสารถึงการ
อืมอืม
communication เนี่ย สุภาพได้ไหมแล้วรู้เนี่ยผมบอกว่าเรื่องนี้เวลามันเกิดขึ้นน่ะถามว่าถ้ามันดีจริงอย่างที่คุณบอกเจตนาคุณดีสังคมไม่มีเสียงแตกหรอกเขาต้องไปทางคุณหมดเลยว่าเนี่ยสมควรแล้ว
อืม อืม
ตำรวจโดนแบบนี้สมควรทำไมวันนี้เสียงแตกเพราะบางส่วนเขามองว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรบางส่วนอาจจะมองไม่เหมาะสมบางส่วนมองเหมาะสมฉะนั้นก็ต้องไปดูทั้งรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ว่า
ครับ
ภาพจำในอดีตของตำรวจที่ทำอย่างเงี้ยกับประชาชนทำให้เกิดกลุ่มเหล่านี้เพจเหล่านี้แต่ในกลุ่มเดียวกันขนาดเดียวกันเพจเหล่านี้กลุ่มเหล่านี้
อืม
ทำโดยวิธีการที่มันเจตนาสุจริตจริงหรือไม่
ครับ